สวัสดีค่ะ สวัสดีกับผู้รับชมทุกท่านนะคะ เจอกันกับช่อง Spiritualtwins Tarot นะ วันนี้หมอไม้ก็มาอ่านไพ่ Random Collective นะคะ มีสัญญาณหมายเลข Angel Number หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ หมอไม้เนี่ยได้เห็นมาเมื่อเช้านะ มาดูกันค่ะว่าสัญญาณนี้ ข้อความที่คุณต้องได้ยินนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ แล้วก็ขอให้เป็นพลังงานอันดี เป็นพลังบวกนำทางแก่ทุกท่านนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะในการรับพลังงาน Collective นี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดติดตามช่องได้นะคะ กด Subscribe สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้ด้วยนะคะ เป็นการแชร์ประสบการณ์หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ติดตามมาเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มจากไพ่ Tea Leaf นะ ขอดูนะคะ พลังงานศักดิ์สิทธิ์นี้สัญญาณหนึ่งหนึ่งของคนที่มารับพลังงานนะคะ คุณต้องได้ยินเมสเสจอะไรอ๋อโอเค ว้าว โอเค กระเด็นออกมานะคะ เป็นไพ่ Heart แล้วนะ หัวใจ Rainbow นะคะ the most difficult part of a situation is over เป็นสัญญาณที่ดีมากนะคะ ออกมาแบบนี้มงบอกเลยว่าคุณกำลังมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปใหม่หลังจากนี้แน่นอน อะไรที่เป็นสิ่งที่ยาก เป็นความท้าทายใน part อดีตชีวิตของคุณมาได้จบสิ้นแล้วนะคะ หลังจากนี้นะ คุณกำลังก้าวเข้าสู่ชีวิตที่สดใสรุ่งเรืองเนาะ แน่นอนว่าหลายคนเตรียมตัวเลยว่าจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้น เป็นโอกาสดีๆใหม่ๆเข้ามาสู่ในเส้นทางชีวิตของคุณนะคะ คุณอาจจะเห็นสัญลักษณ์สายรุ้งนะเนี่ย ในภาพนะคะ หรือว่าจากสถานที่ใดก็ได้เนาะ แล้วก็มีไพ่ Heart ด้วยนะคะ หัวใจ Love Deep Affection and Caring นะคะ โอ้ สำหรับไพ่ใบนี้เนี่ย โมไมรู้สึกถึงสองสัญญาณนะคะ ถ้าตอนนี้ใครที่คุณยังไม่ได้มีความรักครั้งใหม่ อืม นี่เป็นสัญญาณที่ดีมาก เพราะว่ากำลังบอกถึงว่า ณ ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะกำลังรู้สึกเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของใครสักคนหนึ่งอะ แต่คุณยังไม่รู้ว่าเป็นใครที่ไหน อืม แต่ที่แน่เลยก็คือคุณเริ่มรู้สึกชัดมากขึ้น รับรู้ถึงพลังงานของจิตวิญญาณคนคนหนึ่งนะคะ ที่จะเป็น Soul Connection นะคะ เป็นคู่ของคุณ ชัดมากๆเนาะ อีกสัญญาณหนึ่งนะคะ นี่ก็คือหมายถึงว่าถ้าหากตอนนี้คุณได้เจอใครณเวลานี้อยู่ในความสัมพันธ์ใดก็ตามนะคะ แน่นอนเลยว่าเชื่อได้เลยว่าเป็นสัญญาณของความสัมพันธ์ที่ดีได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว กับคนนี้ที่คุณได้พบเจอนะคะ คุณรู้สึกถึงความโรแมนติกและความเป็นธรรมชาติ และการรู้สึกถึงความใส่ใจความอบอุ่นนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ร่วมกันระหว่างคุณกับคนที่พบเจอณปัจจุบันเนาะ Well family wish come true นะคะ โอ้ สามใบที่ขึ้นมา แสดงว่าสัญญาณหนึ่งหนึ่งนี้นะคะ เป็นการยืนยันนะคะ confirm ว่าใครที่พบเจอพลังงานนี้นะ คุณเหมือนกับได้ activate พลังงานใหม่มาเรียบร้อยแล้วในที่เป็นมา พร้อมที่จะเปิดรับนะคะ สิ่งใหม่ๆสิ่งดีเข้าสู่ชีวิตของคุณยิ่งขึ้น นับจากนี้หมายถึงว่าสำหรับหลายๆคนถ้าคุณมีเป้าหมายสำคัญอะไรที่ทำเพื่อ Family ของคุณด้วยนะคะ ความปรารถนานี้จะกลายเป็นจริงนะ อืม บางคนอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านใหม่ให้กับครอบครัว ให้กับคุณภาพชีวิตของคุณ บางคนเป็นในเรื่องของความสำเร็จ ตามจุดประสงค์เป้าหมายของคุณในสิ่งบางอย่างนะคะ คุณจะได้รับหรือคุณทำได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย ด้วยไพ่ยิปซีเนาะ ขอดูพลังงานของคุณนะคะ ด้วยสัญญาณหนึ่งนี้นะ พลังงานคุณเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร โอ้ The Tower โอเคโมหมายถึงว่าก่อนหน้านั้นนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างอลหม่านมากๆเลยนะ คือด้วยเพราะคุณเจอสถานการณ์ที่ต้องถูกเคลียร์ถูกล้างนะคะ สิ่งที่ไม่สอดคล้องอ่ะกับเส้นทางใหม่ชีวิตของคุณเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าอะไรที่คุณเจอมาก่อนหน้านั้นนะมันก็ค่อนข้างหนัก เพราะว่าการถูกเคลียร์ถูกล้าง ให้สิ่งเก่าบางอย่างสิ่งที่ไม่สอดคล้องจริงๆเนี่ยออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ มันก็ในขณะเดียวกันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณผูกพันมาอย่างยาวนาน เป็นสิ่งที่ลึกแล้วเนี่ยคุณไม่ได้อยากจะเสียมันไป หรือให้เกิดเป็นเหตุการณ์ Tower แบบนี้นะคะ แต่เชื่อได้ว่าณตอนนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยหลายคนคุณเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงต้องเกิดขึ้น อืม แน่นอนว่าดูจะเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับคนบางคนในชีวิตของคุณนะที่ได้ออกไปจากชีวิตคุณแล้วนะคะ แล้วใต้สำรับเป็นไพ่เดทด้วยใช่ มีอะไรที่คุณจะต้องสละสูญเสียหรือละทิ้งไปกับหลายสิ่งเลยในเส้นทางก่อนหน้านั้นชีวิตคุณมานะคะ บางคนต้อง ออกจากงานเดิมๆนะคะ ที่อยู่มานาน เป็นความคุ้นชิน เป็นจุด comfort zone นะ แต่ว่าคุณก็รู้ว่า งานที่เก่าที่เดิมนั้น หรืองานที่เป็นรูปแบบเดิมก็ได้นะคะ มันมีแต่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึก ถดถอยกับพลังงานชีวิตไปเรื่อยๆ หรือมันไม่เห็นโอกาสก้าวหน้าเติบโต บางคนเป็นเรื่องของ สังคมที่ toxic เนาะ อืม เป็นได้หมดเลยนะคะ แล้วมันรู้สึกว่าในขณะเดียวกันสถานการณ์เหล่านี้ก็กลับกระตุ้น ศักยภาพลึกบางอย่างคุณให้ตื่นขึ้นนะคะ คือความกล้าหาญ คือการกล้าที่จะ ออกไปสู่สิ่งที่คุณยังไม่ได้รู้ทั้งหมด แต่จิตวิญญาณบอกคุณให้ก้าวออกมา ให้เริ่มต้นนะคะ ให้ แสดงออกถึง purpose ที่แท้จริงของคุณก็เป็นได้ บางคนเป็นการแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมา เนาะ อืม แปดดาบนะคะ อ่า ใช่เลย หลายคนก่อนหน้าเนี่ยมันกลับไปอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้าง ไม่ส่งเสริมนำพาหรือค่อนข้างจำกัดศักยภาพของคุณนะคะ บางคนต่อให้แม้ว่าอาจจะยัง อยู่ในสถานการณ์นี้ด้วยก็ตามแต่นะ แต่ตัวคุณเองนั่นแหละมีพลังนะคะในการที่จะ แยกจาก สปิริตอะค่ะ ออกจาก ภาวะออกจาก สิ่งแวดล้อมเนี่ยที่จำกัดกรอบศักยภาพคุณไว้เนาะ มันเริ่มต้นตั้งแต่ก็คือการที่ คุณเริ่มเปลี่ยนความเชื่อความคิด ให้สอดคล้องกับสิ่งคุณปรารถนา คุณเริ่มที่จะทำอะไรออกมาตามเสียงหัวใจตัวเองยิ่งขึ้นแล้ว นะคะ แล้วก็เป็นไปพร้อมกับการเข้าใจ ในบาง ภาวะของคนรอบตัวที่เขายังไม่เข้าใจจุดนี้ของคุณเนาะ ที่เขาอาจจะยังไม่ได้ตื่นรู้ อาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพลังงาน ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะ ขับเคลื่อนนำพาชีวิตของเราเนี่ยไปสู่จุดใหม่ในชีวิตได้นะคะ อืม Ace of Pentacles นะ แปดเหรียญ เป็นสัญญาณที่เคลียร์มากด้วยไพ่แปดเหรียญขึ้นมาบ่งบอกถึงว่าพลังงานณปัจจุบันของคุณเนี่ย มีความเสถียรขึ้น มีความมั่นใจแล้วก็ รู้สึกถึงความมั่นคง ในภาวะของคุณไปแล้วนะคะ คุณกำลังมุ่งหน้ากับการทำบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญมากเลย แล้ว ไพ่กำลังบอกคุณว่าสิ่งนี้ในอีกไม่ช้านะคะ คุณจะเห็นผล ของความเป็นไปได้แล้ว เพราะว่าในไพ่แปดเหรียญเนี่ยพูดถึงการเกิดผลนะคะ จากสิ่งคุณเนี่ย ใช้พลังงานสรรสร้างทุ่มเทมา หมายถึงว่าหลายคนคุณอาจจะทำสิ่งนี้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นมานะคะ เป็นเวลาที่เนิ่นนานพอสมควรเลยอะ คุณเริ่มต้นทำสิ่งนี้มาตั้งแต่ <laughs> เนี่ย ตั้งแต่ที่คุณยังถูกรายล้อมไปด้วยแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยต่อศักยภาพของคุณ แต่สุดท้ายสิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่ได้จะเป็นสิ่งที่กีดขวางทางคุณได้เลยในท้ายที่สุดเนาะ ต่อมาอีกนะคะ ว่า strength นะ คุณเป็นคนที่ strong แล้วก็ powerful มากๆนะ มาเห็นถึงว่าสัญญาณหนึ่ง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 ในวันนี้นะคะ ข้อความที่คุณต้องได้ยินเนี่ยก็คือว่า ไม่มีอะไรอีกต่อไปแล้วที่คุณจะต้องรู้สึกลังเลเนาะ มาได้ยินว่ามันเป็นช่วงเวลาของการที่คุณ ให้คุณมีโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของคุณซะ อืม ถ้าคุณเจออะไรในสิ่งแวดล้อมบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยเกิดเสียงในหัว ที่ทำให้คุณรู้สึกสั่นคลอน ที่ทำให้คุณกลายเป็นว่าต้องมาตั้งคำถามในผ่านเส้นทางของคุณนะคะ คุณชัตดาวน์ได้เลย คุณสามารถปฏิเสธได้ อืม กับสิ่งภายนอกบางอย่างที่จะแทรกแซงเข้ามาหรือรบกวนคุณนะคะ ทุกคนมี free will เป็นของตัวเองเนาะ แล้วมันก็เชื่อว่านั่นเป็นเพราะว่าคุณเองเนี่ยเคารพผู้อื่นแล้วก็ไม่ตัดสินในทางของคนอื่น แต่เนี่ยไพ่ขึ้นมานะ คุณมักจะเจอคนที่กลับมาอยากจะแทรกแซงนะคะในเส้นทางของคุณ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพวกเขาเนี่ยยังไม่ได้ตระหนักรู้ว่าพวกเขาก็สามารถเป็นได้ มีแสงเหมือนกันได้อย่างกับคุณนะคะ อืม เขาก็เลยไม่รู้เท่าทันตัวเองในการที่แสดงออกหรือมีคำพูดอะไรนะที่กลายเป็นว่าจะมาดึงพลังงานคุณไป เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ข้อความวันนี้ไพ่ต้องการให้คุณได้ยินก็คือ ขอให้คุณจงเดินหน้าต่อแล้วมีโฟกัสตั้งมั่นกับสิ่งนี้ของคุณนะคะ เพราะมาเห็นถึงว่าการปรากฏเกิดขึ้นนี้ จะทำให้ใครคนอื่นอีกหลายๆคนเลยเข้าใจในท้ายที่สุด ต่อให้พวกเขาไม่เข้าใจ เขาก็สุดท้ายนะคะ จะ surrender อยู่ดีด้วยผลลัพธ์ที่มันปรากฏเกิดขึ้นเป็นจริงอะ จากสิ่งคุณทำด้วยความเชื่อมั่น ด้วยความศรัทธาในเส้นทางในศักยภาพของคุณนะคะ แต่ที่แน่เลยไมค์ก็เห็นถึงว่าจะมีกลุ่มคนที่เฉลิมฉลองแล้วก็ภูมิใจในตัวคุณมากๆอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะเป็นเนี่ย Soul Connection นะคะ เป็น Soulmate เป็นคนรักของคุณที่คุณจะได้เจอกับเขา บางคนเป็น Soul Family นะคะ ที่เขาก็อยู่เคียงข้างแล้วก็สนับสนุนคุณมาโดยตลอด อืม คือมีกลุ่มคนที่ร่วมยินดีกับคุณแน่นอนนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันอีกนะว่า อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ในบทถัดไปเนาะ จากการที่คุณได้เห็นข้อความสัญญานี้ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ ต้องการให้คุณได้ยินว่าอะไร เกี่ยวกับสิ่งที่จะเข้ามานะคะ อืม ห้าเหรียญขึ้นมา ใบนี้มายรู้สึกถึงว่า คุณจะต้องได้รับรู้นะคะ เรื่องราวของใครบางคนที่คนนี้เนี่ยเขาเข้ามาหาคุณนะ เขาต้องการได้รับการช่วยเหลือจากคุณ แต่ว่าคนเนี้ยเขาเข้ามาหาคุณเองเลยด้วยการเปิดใจใหม่ เป็นได้ว่าคนนี้เนี่ยในอดีตนะเขาอาจจะเคย judge คุณนะคะ ตัดสินคุณไป ด้วยการที่ไม่เข้าใจบางอย่างใน purpose ของคุณในเส้นทางของคุณนะ แต่สุดท้ายมีสิทธิ์ที่ว่าในวันเวลาข้างหน้า ด้วยเป็นไปเพราะปรากฏการณ์ทางชีวิตคุณที่เปลี่ยนแปลงไปใหม่ได้นะคะ ใครบางคนเนี่ยจะกลับเข้ามาเปิดใจใหม่กับคุณ เพื่อได้รับการนำทางที่ถูกทางยิ่งขึ้นให้กับพวกเขาจากเพื่อนๆนะคะ อืม แปดไม้ใช่ แล้วคุณจะช่วยพวกเขาได้ด้วย เพราะว่าแปดไม้เนี่ยสื่อถึงการออกจากสถานการณ์ที่เป็นภาวะติดขัด ภาวะที่เป็นปัญหา ห้าเหรียญ โดยเฉพาะเลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังงานได้ คุณจะสามารถถ่ายทอดจากประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่คุณปรับเปลี่ยนพลังงาน เลือก direction ใหม่ของคุณได้นะคะ จากจิตวิญญาณที่ไกด์นำทางคุณเนาะ มาถ่ายทอดให้กับคนนี้อีกทีหนึ่ง และเขาสามารถเปลี่ยนแปลงใหม่ได้ ภายหลังจากการถ่ายทอดนี้ของเพื่อนๆนะคะ แล้วมันน่าอัศจรรย์มาก เพราะมันมีความรู้สึกว่า หลังจากที่คุณช่วยคนนี้ไป จะมีเรื่องดีๆอื่นๆตามมาอีก เพราะมายก็มีความรู้สึกว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคนนี้หลังจากที่เขาเปิดใจได้รับพลังงานได้รับการไกด์นำจากคุณและเขาก็ไปรีวิวตัวเองในพลังงานในการพัฒนาตัวเองอย่างดียิ่งขึ้นนะคะ จนเกิดผลตามมาเนาะ อืม ว้าว เอ่อ ไพ่ The Lovers ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวขอไพ่ใบเล็กๆปิดเล็กน้อย อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Lovers นะคะ จึงพูดถึงพลังของการเลือกนะคะ มีพลังมหาศาลมากๆเลย แล้วอีกหลายต่อหลายคนในชีวิตของคุณไม่รู้เรื่องเหล่านี้สักเท่าไหร่ บางคนด้วยเป็นเพราะว่าเป็นความเชื่อที่ส่งผลมาจากแพทเทิร์นเก่าเนาะ บล็อกนะคะ การมีอิสรภาพในการเลือกสรรใหม่ได้กับทางชีวิตของพวกเขาอะ แต่คุณอะรู้เรื่องตรงนี้แล้วคุณจึงเปลี่ยนแปลงได้ก่อน คุณจึงมาสู่จุดชีวิตใหม่นี้ได้ค่ะ แล้วการหน้าคุณก็จะได้เหมือนกับเป็นกระบอกเสียงนะคะ เป็นการให้ผู้คนเนี่ยได้เปิดรับนะคะ เข้าใจเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ยิ่งขึ้น จากผลลัพธ์ทางชีวิตของคุณนะ มันมีความรู้สึกว่าบางคนเนี่ยก่อนหน้าคุณอาจจะเคยพูดเรื่องเหล่านี้กับใครบางคนไปแล้ว คุณถูกปฏิเสธ คุณกลับถูกตัดสินมานะคะ แต่นั่นแหละ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่ เอ่อ มนุษย์เราเนาะ ถูกขีดจำกัดกรอบไว้นะคะ ด้วยปัจจัยอะไรต่างๆมาตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ การเลี้ยงดูบาดแผลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่พวกเขาไม่เห็นในสิ่งที่มันเกิดเป็นผลหรือจับต้องได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะบล็อกการเปิดรับการเชื่อของพวกเขาเนาะ เพราะฉะนั้นก่อนหน้าที่คุณพูดอะไรไป แต่ว่าชีวิตของคุณยังไม่ได้เกิดจุด direction ใหม่เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ที่พวกเขาเนี่ยปฏิเสธคุณ แต่คุณกลับเลือกที่จะเชื่อในสิ่งคุณเข้าใจความจริงตรงนี้ แล้วก็เดินหน้าต่อด้วยความศรัทธา จนสุดท้ายนี่คือรางวัลของคุณ นี่คือชัยชนะของคุณนะคะ แล้วสุดท้ายทุกคนจะได้เห็น นี่คือสิ่งที่คุณต้องได้ยินในวันนี้เนาะ โอเคนะคะ เพราะมันมีความรู้สึกว่าณจุดๆนี้ก็คือหลายคนเนี่ยคุณไปด้วยเพราะพลังข้างใน พลังที่คุณเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับความศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณน่ะ ล้วนๆเลย แล้วมันต้องใช้พลังอย่างมากนะคะ อืม กับการที่คุณเดินออกจากบทเก่าเหล่านี้เนาะ แล้วไปสู่ผลลัพธ์นี้ได้นะคะ คุณเก่งมากนะ มาได้ยิน message เพิ่มเติมได้ว่าก็คืออยากให้คุณขอบคุณแล้วก็ชื่นชมตัวเองเนี่ยเป็นบุคคลแรกเลย มันได้เวลาแล้วที่คุณจะต้องให้เครดิตตัวเองเป็นอันดับแรกนะคะ โอเค เรามาดูไพ่เพิ่มเติมนะคะ ไพ่ Oracle สำหรับนี้เนาะ message จากนางฟ้าจะบอกอะไร อืม Get some exercise นะคะ As your body becomes stronger, you will begin to feel stronger in all ways. วันนี้มายมองว่าก็คือ movement เนาะ การขยับเขยื้อนนะคะ ร่างกายเนี่ย เป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมนะคะ ในการขับเคลื่อนผลลัพธ์จุดหมายของคุณได้ดีขึ้นเนาะ ก็อาจจะเป็นไปร่วมด้วยแน่นอนในเรื่องของการออกกำลังกาย การรักษาสมดุล บางคนอาจจะมีวิธีการอย่างอื่นก็ได้นะ เช่นเป็นในเรื่องของการเต้นก็ได้นะ เออ มายได้ยินว่า dancing อะ อืม หรือบางคนก็ในช่วงเวลาที่คุณผ่อนคลาย คุณอาจจะชอบฮัมเพลง แล้วก็ขยับตัวตามจังหวะธรรมชาติของคุณเบาๆ สนุกสนานในพื้นที่ของคุณนะคะ มันอาจจะก้ำกึ่งเหมือนคนที่หลงใหลในตัวเองมากๆ มีความคลั่งไคล้ในตัวเองมากๆนะคะ แต่นี่คือเรื่องดีนะ เพราะนั่นหมายถึงว่าคุณกำลังรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับสิ่งคุณเชื่อมั่นนะคะ กับทางของคุณเนาะ โอเค มาดูกันอีกหนึ่งใบ Patience please. What you are asking for is coming. About have patience as there are unseen factors that need to occur first. Wow. โห สัญญาณไพ่ใบนี้บอกคุณว่าทุกอย่างกำลังจะเข้ามานะคะ มันเป็นอีกแค่ช่วงเวลาเดียวนะคะ ในการอดใจรอ อดทนอีกสักนิดนึงในการไปข้างหน้าต่อ ในการคีปพลังงานของคุณอยู่กับสิ่งตรงหน้า การมีโฟกัสของคุณนะคะ กำลังจะเป็นไปเกิดขึ้นนะ นี่คือสิ่งคุณต้องได้ยินนะคะ มองมาเห็นถึงว่าก็คือ จักรวาลได้เชฟออกมาแล้วอะ ในสิ่งคุณปรารถนาจะเกิดขึ้นเป็นจริงเนาะ อืม คุณกำลังได้รับของขวัญนะคะ ปิดท้ายกันเลยด้วยไพ่ Lenormand สำหรับนี้ค่ะ สัญญาณสุดท้ายนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งนี้ สิ่งคุณต้องได้ยินนะคะ Book Mice แล้วก็ Tree โอเค Knowledge นะ Mystery Secret Research ใบนี้ได้พูดถึงนะคะว่า คุณ คุณกำลังจะได้ค้นพบค้นเจอ เหมือนกับบางคนเป็นในเรื่องขององค์ความรู้ใหม่ๆ บางคนเป็นไอเดียเพิ่มเติม แต่สิ่งนี้ที่คุณได้พบเจอมันเกิดขึ้นจากปัญญาญาณข้างในของคุณนะคะ ที่ทำให้คุณได้รับสิ่งนี้ แล้วนั่นก็คือหมายถึงว่ามันเป็นเพราะคุณกำลังใช้ สามารถดึงศักยภาพเบื้องลึกของคุณออกมาได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ด้วยมีคำว่า mystery นะ มาได้ยินว่า มาเห็นถึงว่าหลายคนเหมือนกับ เอ่อ สิ่งคุณทำหรือสถานการณ์ชีวิตของคุณที่เป็นมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะยังอยู่ในมุม อยู่ในจุดที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยให้เห็นทั้งหมดว่าผลลัพธ์ที่แท้จริง เส้นทางชีวิตที่แท้จริงของคุณเนี่ย มันน่าอัศจรรย์แค่ไหนนะ อืม คนรอบตัวเนี่ยเหมือนกับยังมองไม่ออกว่า คุณทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร มันกำลังจะเป็นไปยังไงในเส้นทางชีวิตของคุณต่อจากนี้นะคะ แต่ทุกอย่างกำลังจะถูกเปิดออก เป็นที่รับรู้ แล้วมีดอกไม้ที่ผุดขึ้นมาในหนังสือที่ถูกกางออกนะคะ ผู้คนจะได้รับรู้สึกถึงผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์จริงๆในชีวิตของคุณที่จะเป็นไปหรือเกิดขึ้นเนาะหมายถึงว่าก็คือเป็นในเรื่องของความสำเร็จ เป็นในเรื่องของสิ่งคุณมีเป้าหมายอุดมการณ์อะ สุดท้ายมันเป็นไปได้ จากการที่คุณใช้เวลาช่วงก่อนหน้านั้นมาที่อยู่กับตัวเองมานาน พอสมควรในการทำสิ่งนี้นะคะ การยังคงซึ่งยืนหยัดในการมีเป้าหมายนี้ของคุณเนาะ Mice นะคะ อืม Stress Loss นะ Anxiety แน่นอนว่าคุณได้ก้าวข้ามผ่านนะช่วงเวลาเหล่านี้มาอย่างมากมายเนาะ คือความกังวล การ การเกิดขึ้นอะไรก่อนหน้าในทางสถานการณ์ที่ ทริกเกอร์ คุณมาทำให้คุณเนี่ย จะก้าวออกไปออกนอกเส้นทางของคุณไหมนะคะ แต่สุดท้ายสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถดึงคุณน่ะออกนอกเส้นทางได้นะคะ เพราะพลังที่แท้จริงของคุณเนาะ แล้วพอไพ่ทรีมาปิดท้ายนะคะ health growth นะ stability ว้าว นี่คือสิ่งที่ในท้ายที่สุดจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้ก็คือการเติบโต ความก้าวหน้า ความมั่นคงยั่งยืนนะคะ ที่มาในรูปแบบของความสำเร็จ เอกลักษณ์ของคุณตรงนี้เนาะ เรามาเห็นถึงว่าหลายคนคุณจะมีคุณภาพชีวิตใหม่ที่คุณ slow life ได้มากขึ้นนะคะ เพราะคุณจะเกิดความมั่งมีความอุดมสมบูรณ์นะ มีในเรื่องของความร่ำรวย มั่นคง มาพร้อมกับอิสรภาพทางเวลายิ่งขึ้นที่เห็นตรงนี้ แล้วเป็นได้ด้วยว่าหลายคนก็คือมันเป็นความสามารถเฉพาะทางสาย spiritual ด้วย ที่ให้ความสำเร็จนี้แก่คุณนะคะ ดีงามมากๆเลยนะ ก็ขอให้ทุกคนได้รับพลังงานนี้ไปเป็นของคุณอย่างแน่นอนนะคะ โมมายเนี่ยขอปิดท้ายเลยเนาะ เป็นไพ่ใบนี้ให้กับทุกท่านเลยที่ออกมาใบแรกนะคะ เป็นสัญญาณอันดีแก่คุณเนาะ ขอขอบคุณมากนะคะ